ใหม่ เอส ยี่สิบหก Gold มี ยู เอช ที แล้ว
ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะครับว่าที่อ่างเก็บน้ำบ้านหนองตาดตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์พบกองขยะเป็นจำนวนมากครับถูกทิ้งไว้เกลื่อนกลาดบริเวณริมน้ำจนเกือบทั่วบริเวณรอบตัวอ่างซึ่งส่วนใหญ่จะพบมากบริเวณใต้ร่มไม้ติดกับริมน้ำตรงจุดที่นักตกปลาชอบมาวางคันเบ็ดรวมทั้งตรงบริเวณศาลาหกเหลี่ยมจุดชมวิวก็มีร่องรอยของการขีดเขียนและเศษขยะส่วนใหญ่จะเป็นพวกขวดเบียร์กล่องเหล้าขวดน้ำพลาสติกถุงพลาสติกอาหารเหยื่อตกปลาและในขณะเดียวกันก็ยังพบนักตกปลาหลายสิบคนต่างพากันวางคันเบ็ดอยู่รอบตัวอ่างจากการสอบถามทราบว่านักตกปลาส่วนใหญ่มาจากต่างพื้นที่ไม่ใช่คนในหมู่บ้านบางรายมาจากต่างจังหวัดนิยมมากางเต็นท์นอนพักตกปลาชมวิวยามค่ำคืนยิ่งช่วงของวันหยุดก็จะมีนักตกปลาเข้ามาวางเบ็ดตกปลาเป็นจำนวนมากซึ่งปลาที่ได้ส่วนใหญ่นั้นนะครับก็จะมีทั้งปลายี่สกปลานิลปลาตะเพียนปลาช่อนโดยที่นักตกปลารายหนึ่งบอกว่าเคยมีคนตกได้ปลายี่สกตัวใหญ่ตัวเดียวน้ำหนักเกือบยี่สิบกิโลกรัมแต่ส่วนมากมักได้ขนาดประมาณ แปดถึงสิบ กิโลกรัมกันบ่อยด้านดอกเตอร์มนัสเสนานุชปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธบาทได้ให้ข้อมูลว่าสำหรับอ่างเก็บน้ำหนองตาดนั้นมีเนื้อที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบไร่มีความลึกประมาณยี่สิบเมตรปริมาณน้ำกักเก็บกว่า เจ็ดแสน ลูกบาศก์เมตรโดยจะมีการปล่อยน้ำเพื่อใช้สำหรับภาคการเกษตรและเป็นแหล่งน้ำดิบในการผลิตน้ำประปาส่งให้ชาวบ้านใช้สามหมู่บ้านได้แก่หมู่ห้าหมู่สิบเก้าและหมู่ยี่สิบสี่กระทั่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับได้ปล่อยพันธุ์ปลาหลายชนิดรวมถึงกุ้งน้ำจืดกว่าหนึ่งล้านตัวและผลักดันให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศจนกลายเป็นสวรรค์ของนักตกปลาซึ่งที่ผ่านมาก็เคยติดป้ายห้ามทิ้งขยะและนำเจ้าที่มาจัดเก็บขยะไปฝังกลบแล้วครั้งหนึ่งรวมทั้งได้ให้เจ้าที่ขอความร่วมมือกับกลุ่มนักตกปลาให้ช่วยกันเก็บขยะและทำความสะอาดพื้นเมื่อเลิกกิจกรรมแต่ก็ยังพบผู้ฝ่าฝืนทิ้งขยะและขีดเขียนอีกเช่นเคยซึ่งต่อจากนี้ไปนะครับหากยังมีการทิ้งขยะและไม่ช่วยกันรักษาความสะอาดอีกก็จะทำการสั่งปิดอ่างเก็บน้ำและงดการหาปลาทุกกรณีเพราะว่าเศษขยะดังกล่าวอาจจะส่งผลกระทบต่อแหล่งน้ำซึ่งที่อ่างเก็บน้ำหนองตาดแห่งนี้เป็นแหล่งน้ำดิบสำคัญสำหรับในการใช้ผลิตน้ำประปาส่งให้ชาวบ้านสามหมู่บ้านในเขตตำบลพุทธบาทได้ใช้อุปโภคและบริโภคกันครับ
จินตรามาละเด้อ วันนี้จินเองก็มาถ่ายหนังเล่นบทแอคชั่นเหนื่อยมาก จินเองก็เติมพลังด้วยโสมพลัสนี่แหละค่ะ โสมเขาว่าเป็นยาอายุวัฒนะบำรุงกำลังค่ะ โสมพลัสมีโสมเกาหลีสกัดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์มีวิตามิน เอ ช่วยให้ตาดีค่ะ มีวิตามิน บี สิบสอง สูง ช่วยให้สมองดีค่ะ นี่แหละ ยาอายุวัฒนะของจิน โสมพลัสดื่มเลยค่ะ สิบบาท
ซื้อยามาฮ่าฟิน วันนี้รับประกันทั้งคัน ห้า ปี ไม่จำกัดระยะทาง ข้อเสนอฟินขนาดนี้เป็นใครก็ต้องรีบ วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยามาฮ่าฟินฟินกว่าก็โดนกว่า